อ้ายมามากินข้าวอ้าย สวัสดีจ้าอ้ายแตง มากินข้าวจ้ากินข้าวเช้าเด้อ
ออกจากโรงพยาบาลชั่วโมงแล้วกัน
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่บ่อ้าย มาที่หนึ่งเลยอ้ายบอก อ้ายมาที่หนึ่งเลยเด้อ
มากินข้าวได้เด้อ
มาทานข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อข้าวเช้า
ข้าวสาย
สายแล้วมัน
กินข้าวย่างไอ้แตงกินข้าวย่างเจ้า
รดน้ำหัว พี่ลัตตี้สวัสดีค่ะ
กินข้าวเด้อพี่สาวแสนสวย
ทานข้าวเช้าพี่ลัตตี้
พี่ลัตตี้พี่จานมาทานข้าวด้วยกันเด้อ ทานข้าวย่างเห็นแต่ป่า เมื่อเราเห็นหอดอันปลาเขา
บ่เห็นแล้วเดี๋ยวไอ้แตงสิกินน้ำเนาะ
แต่แตงบอกอุ้ยปั่นแบบไปกินน้ำได้เนาะ
ขอบคุณค่ะพี่ลัตตี้ มาส่งกำลังใจ ขอบคุณได้หลายจ้า
เรื่องที่วันนี้พาน้องไปกินอย่างอีกเอาหอยใหญ่บ่ งานใดอีก
ผักคอส
หอยแต่ละมือกับมาพิลาตีหามาก็มีแต่ตัวแบบไงเนาะ
ไปกินหอยบ้านพี่ลัตตี้
หอยทะเลเนาะตัวมันใหญ่ไม่คือบ้านเรา บ้านเราว่าตัวหอยโข่งว่าตัวใหญ่ตามนาเนาะหอยโข่งแต่เก่ามัน
ไปอยู่กับพี่ลัตตี้ก็อ้วนแล้ว
หยาบคายพูดคำว่าอ้วนหยาบคาย
<laughs> ของชอบเลยผัก ใช่ค่ะพี่ละตี้ วันนี้กินผักสด ผักคอสกรอบๆเลยจ้ะ อาหารจานด่วนเด้อมื้อนี้ เมื่อวานนี้ตำส้มตำพี่ละติ ส้มตำขนมจีน นิดไม่ค่อยอันนี้ ไอ้แตงกินข้าวแล้วบ่ หัวหอม กินข้าวกับธรรมชาติด้วยจ้ะเด้อ